ชมสวัสดีทุกท่านได้เดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอโกสุมพิสัยนะครับวันนี้ได้มาที่อ่างน้ำมนต์เลข
ช่วงเช้าก็ทำพิธีครับอาบน้ำมนต์
คือเลขออกทุกงวดไหมครับนี่ แล้วแต่ใครจะดวงเห็นเนาะ
แล้วแล้วแต่ครับ
โอ้ แล้วพราหมณ์เห็นเป็นเลขอะไรเนาะเนี่ยส่วนใหญ่
อันไหนนะครับ
ๆเห็นเป็นเลขอะไรครับที่เห็นชัดๆอยู่
ต้องลองดู
แล้ว ลูกศิษย์ลูกหาท่านบ้านเลขอะไรบ้างครับที่ที่เขาคุยกัน
ที่เขาคุยกัน
เขาคุยกันเลขอะไรบ้างครับที่
เลขห้าเก้านี่แหละครับ
ห้าเก้า
ครับ
ในตัวไหนขอดูหน่อยครับ
เก้าเจ็ดเก้า
นี่บอหน่อยห้าเก้าเจ็ดเก้าวันนี้อันนี้นี่
ใช่ครับ
อุ้ยแตกเลยเก้าเมื่อกี้นี้
<laughs> เออ
แตกอืม
เห็นเขาดูกันแล้วก็ทายตีกัน
อืม ห้าเก้าเจ็ดเก้าเมื่อกี้เลขเก้าหลุด
ตัวเก่า
โอ้ท่านไม่ค่อยใบหวยแต่ว่าแต่น้ำมนต์ที่ท่านให้ก็จะออกตลอด
ใช่ครับแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาเขาจะมามาดูมาเห็นจับได้ไม่ได้
อืม ตำหนักเทวาลัยเทวาลัยอำเภอโกสุมพิสัย นะครับ จังหวัด มหาสารคามนะครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับมามาจะ มา ขอพรโชคลาภนะครับ จังหวัดเทวาลัยนี่กำลังสร้างอยู่นะครับ
มาจากไสค่ะ
มาจากสุรินทร์ครับโอ้นี่นะครับ
โอ้
ช่างกำลังทำก่อสร้างอยู่ จะทำ
เห็นอยู่เคยเห็นเจ้าอยู่ดิ
คุมทรัพย์พญานาคก็เห็นไหมครับนี่
เห็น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 
เห็นอยู่บ่
เห็น เอฟ ซี อยู่เด้อ
แม่นบ่สาธุจับ
เห็น
เมื่อนี้ก็มางานสาวน้อยเพชรลำเพงเขาจะบวงสรวงพวกอื่นนี่
เฮ
ก็เลยมาร่วมงานจ้ะนี่ สร้างยังครับสร้าง
สร้างกับที่ไทย
เทวาลัยเนาะ
เทวอะไรเทวสถาน
จ้ะอันนี้เขาเรียกว่า
ฮาริฮาลาลัย
ตำหนักเทวาลัยเนาะ
ฮาริฮาลาลัย
อะไรนะ
ฮาริฮาลาลัย
ฮาฮาริฮาลาลัยนะครับเราก็คุยไม่ค่อยถนัดเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวเรา ผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
วันนี้ได้ ครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่
ยินดีต้อนรับ
ที่ที่ไหนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับที่นี่คือ
ที่นี่ที่นี่เป็นเทวสถานพราหมณ์ครับชื่อหริหาราลัยเทวสถานพราหมณ์จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
ก็
พี่สายยางอ่ะ
สร้างตั้งใจสร้างมาเพื่อเพื่อถวายองค์พระศิวเทพ
พี่สายยางอ่ะ
ครับจากแรงศรัทธาทุกคนครับแม่แม่พ่อพ่อมาก็
นี่แหละ
มาช่วยอุทิศตนร่วมสร้างที่นี่ครับ
จะ
ไม่ให้จ้างนี่ค่ะ
สร้างมากี่ปีแล้วครับที่นี่
ที่นี่สร้างมาประมาณ สิบ สิบหกปีได้แล้วครับ
สิบหกปีได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ก็ความเจริญก็เริ่มขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ไหมครับ
เอานี่ก็จะได้ล้าง
ครับเดี๋ยวมีอะไรน่ากราบไหว้บ้างที่นี่ครับมีอะไรน่า
ใครอย่าบอกไปหาจะกินคัก
ตรงนี้ก็จะ
มา
เลยเด้อ
มีองค์พระศิวะ
คักเลยนี่นี่มันกินน้ำเย็นอ่ะ
พระศิวลึงนะครับ
ว้าพี่ตัวพี่กัง
แล้วก็องค์พระแม่โสมาอยู่ด้านใน
โอ้ด้านในใช่ไหมครับอืม
ครับ
ไปหาตาก่อน
เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในนะครับ
ครับอ่ะเดินชมข้างใน
แล้วก็หอพระเทวกรรม
ครับเดี๋ยวให้พราหมณ์เขาเดินชมแล้วก็เล่าเรื่อง
เชิญเชิญมาทางนี้เลยนะครับ
อ้าวแม่สวัสดีจ้าเด้อแม่เด้อจ้าทำงานสบายจ้า แม่แม่ก็มาจากสุรินทร์จ้า จ้ะ
จะ
นี่นะครับ
ส่วนองค์นี้ก็องค์พระพิฆเนศครับ
โอ้สาธุ
ที่ ได้มาจากกัมพูชาครับเป็นศิลปะเขมรเลย
สาธุ โอ้ โอ้โห
ครับ
เหมือนสวยงามมาก
เพราะว่า ก่อนเราจะเข้าเข้าสักการะพระศิวลึงใช่ไหมครับเราจะทำพิธีบอกกล่าวเทพเทวดาก็คือองค์พระพิฆเนศก่อน
อืม
จ้ะ
ครับเวลาขอพรก็จะได้ตามประสงค์เนาะ
ครับ
ใช่ใช่ เทพแห่งความสำเร็จ
เราตามไปดูเลยนะครับ
ทุกเรื่อง สมปรารถนาทุกเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยถอดถอดรองเท้าตรงนี้หน่อยนะ
ใช่
โอ้จ้ะโอ้
ครับ
ผม ครับสาธุจ้ะอ่าเราถอดรองเท้าครับ
ขออนุญาตใส่หมวกนะครับเพราะว่าทำงาน
จับอ่ะ
ก่อสร้างครับ
อะตอนนี้
เดี๋ยว่ตีระฆังตรงนี้เลยครับผมตีระฆัง
กี่ครั้งครับ
ครั้งหนึ่ง
โอ้เสียงดังฟังชัดแสดงว่าถูกหวยแน่หมดอื่นนี่
<laughs> เป็นการให้สัญญาณบอกกล่าวเทพว่าเราจะมาขอพรนะครับ
จ้ะ นี่นะครับมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็น อันนี้คือ
ตรงนี้เป็นพระนารายณ์ครับ พระนารายณ์บรรทมศิลป์ องค์พระแม่อุมาครับพระแม่รัศมี
อุมาอืมจ้ะ อันนี้พระศิวลึงบ่ครับนี่
เป็นพระศิวลึงส่วน ส่วนองค์ข้างในนี้เป็นองค์ประธานครับ เป็นศิลปะขอมโบราณเลย
ครับ โอ้
น่าจะอายุหลายพันปีเลยครับ
ครับอ๋อ
ขุดได้ที่นี่
พูดได้ที่นี่เลยบอกอ๋อ
ขุดได้ที่นี่มีกรมศิลปากรมาดูด้วยครับ
แสดงว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่เป็นที่โบราณโบราณเลยเนาะที่ตรงนี้เนาะ เป็น
สถานที่ตรงนี้เคยเป็นแหล่งอารยธรรมขอมเป็นปราสาทขอมที่ล่มสลายที่นี่
อ๋อ จ้ะอ๋อ เป็นบุญนะครับที่ได้มา
สาธุครับตรงนี้ก็เป็นองค์พระศิวะปางชมเทพ
อันนี้คือ
ศิลปะเขมร
องค์พระศิวะปางชมเทพนะครับ
ครับ
อ๋อสวยนะครับนี่ยัง อันนี้คือ ได้มายังไงครับนี่คือ อยู่ที่นี่เลยบอกแต่ก่อนนะครับนี่
องค์องค์นี้เหรอครับ
ครับผม
อ๋อไปบูชามาจากเอ่อ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่านพระมุนีครับ
โอเคครับผมไม่เป็นไรจ้ะก็สวยงามมากเลยจ้ะ ก็มาก็มาไหว้ตรงนี้ได้กำลังกำลังทำอยู่คืออะไรครับนี่
ตรงนี้กำลังสร้างประตูชัยครับ
ประตูชัย
ประตูชัยประตูทางเข้า
อ๋อ
เมื่อสร้างเสร็จแล้วเวลาคนมาขอพรก็จะได้ชัยชนะหรือความสำเร็จโดยเร็ว
อ๋อครับ
ครับ
นี่ครับผมนี่ครับสระชั้นที่เป็นสระดั้งเดิม
นี่อะไร
อันนี้ครับ
นารายณ์
โอ้
สะบาลายครับ
สระบารายอ๋อ
ครับสะบาลาย ทำลักษณะคล้ายๆเหมือนกับนครเมืองต่ำ
ครับเหมือนปราสาทเมืองตามเลยตัวนี้อ๋อเห็นอยู่ครับนี่
ครับ ครับ
คล้ายๆกันนะครับ
จำลองมา
อาจารย์ผู้ดูแลที่นี่คืออาจารย์
คือพระมุนีครับ
พระมุนีนะท่านอยู่เนาะ
ครับ พระมุนีเกศแก้วนพรัตน์ท่านอยู่ข้างในครับ
ไปกราบท่านได้ไหม
ยุง
โอ้นกยูง
อันนี้นกยุงครับ
อ๋อ
เขาเขาเพิ่งออกลูกก็เลยเอามาเลี้ยงที่นี่
โอ้เป็นศาล เป็นเสา
เป็นเป็นหลักเมืองหรือว่าหลักกัลปนาครับ
เป็นหลักเป็น อ๋อ
คล้ายๆหลักหลักเขตอะครับในการสร้างเทวาลัยจะต้องมี
ต้องมีนะแล้วมีมีเลขมีอะไรไหมครับเนี่ย
ต้อง
มีรหัส
ลองลองเสี่ยงดูนะ
มีไหมมี
ต้องลองดู
ไม่มี
ใครโชคดีก็
ดูเอา
นะครับดูเอา
แต่ว่าเราสาธุโอสัมผัส แต่เลขโพโสไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะครับอ่ะไม่เป็นไร
อืม
เลขโพโสมีไหมไม่มี มันรู้อยู่ตรงไหนนะครับอ่ะ
อันนี้หลักเมืองโบราณใช่ไหม
หลักเมืองโบราณเลย
หลักเมืองโบราณครับ
อันนี้ก็องค์พระนารายณ์ป่ะครับเนี่ย
อืม
องค์นี้เป็นองค์พระอวโรกิเตสวระ ครับ หรือพูดง่ายก็คือพระเมตไตรศิลปะเขมร
อ๋อพระเมตไตรศิลปะเขมร
อืมอืม
ครับ
นะ อันนี้จะได้ชัดเลยนะโอ้สวยนั่นเนี่ย เออได้ดู เหมือนจะไปที่เหมือนมันเที่ยวเขาหรือต้นมาเห็นแบบนี้เนี่ย เหมือนไปเที่ยวปราสาทเลยเนี่ยโอ้สาธุสาธุ
ครับ เหมือนกับปราสาทเก่าคำชะโนดนะครับ
นี่ต้นคำชะโนดบ่
ต้นคำชะโนด ไปเอาเม็ดมาปลูกสังสังเกตว่าแต่ละหลุมจะมีต้นชะโนดขึ้นสองต้นเลย
อืม
เพราะว่าใส่หลุมละสองเม็ด ครับ แล้วก็ขึ้นเทียมกันเลย
อันนี้อะไรอ่ะอาจารย์
อันนี้ <laughs> ลูกหลานมาขอขอโชคขอทรัพย์ก็มาผูกครับ
โอ มาผูกไว้
ครับ
ขอโชคขอทรัพย์ก็ ผูกเงินไว้นะครับนึกว่า มีเลข
เผื่อมีเลขมีเลขนะครับเผื่อได้โชค
อืม จานสบายดี
เลขตัวนี้
<laughs> ไม่ให้ คนขึ้นเลยครับ
คนขึ้นอ่า
อืมครับ
ก็ช้างเอวช้าง
ครับเกี่ยวกับช้างอันนี้กระดูกช้าง
เกี่ยวกับช้างอ๋อ
หัวกะโหลกช้างครับ ทุกอย่าง ก็คือสารประกรรมเนาะครับ
สันประกรรมช้างนะครับ
อันนี้เป็นเหล็กไหลครับ
ไม่ไกล
ครับ อาจารย์ อัญเชิญมาจากในถ้ำ
อืม
อืม
สาธุสาธุเด้อนี่ เกี่ยวกับประกรรมช้างหมดเลยตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เห็นเนาะ ขอโชค ขอชัย ขอพร
ได้เลย
ให้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะ
ได้
งวดนี้แหละมาคอนี่คนลุกเลยคุยถึงเรื่องเบอร์นี่รู้สึกคนลุกเนี่ยสงสัยจะถูก
ท่านนั่งกรรมฐานนะครับตอนเปิดตาขึ้นมาก็มีงูมาเกี้ยวครับ
ครับ อืม
แต่ว่าตอนนี้พราหมณ์ยังไม่ได้เข้ามา
อืม
พราหมณ์ยังไม่ได้อยู่ เป็นองค์พระแม่โสมาครับ
สาธุ
ขึ้นขึ้นเข้าไปสักการะได้ครับ
เดี๋ยวขอกราบแม่โซมาก่อนนิดนึงเด้อ
ครับ องค์พระแม่โสมา
สาธุแม่เด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายภาพใช่ไหม โอ้ย
ฐานนะครับ อืม
ยกพร้อมกันสององค์เลยบ่
ยกพร้อมกันสององค์เลยครับ
อืม
อ่ะทีนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
สาธุงานข้าพเจ้าทำข้าพเจ้าทำสำเร็จ ขอให้ข้าพเจ้ายกขึ้นเด้อสาธุสาธุ
ยกพร้อมกันเลย อ่า ทีนี้ ทีนี้กลับ ทีนี้เราว่ากลับกันครับ
สารคาม
ถ้าหากจะทำสำเร็จจริงๆ สำเร็จผลจริงๆ ก็ขอให้ยกหนัก
จะมีพิธีบวงสรวงพรุ่งนี้
สาธุถ้าเขาข้าพเจ้า
ที่บ้าน
งานที่ข้าพเจ้าปรารถนา
หน้า สำนักงานของ
ถ้าสำเร็จจริงๆขอให้ยกหนักสาธุ
โจ้ส่วนบ้านเขียน ของพระพุทธในเวลาเจ็ดนาฬิกา
โอ้หนักกว่าเดิม
ครับ ถ้าจะสำเร็จจริงๆ ก็ขอให้ยกหนัก อย่า อย่ายกขึ้น ขอให้ติดพื้น
ถ้าข้าพเจ้าทำสำเร็จจริงๆขอ ให้หนักขอให้ติดพื้นอย่าให้ยกได้เลยสาธุ ไม่ไหว ไม่ไหว
สาธุ
สาธุสาธุ
โอ้
ถ้าขอส่วนมากจะสำเร็จตลอดเรื่องงานเรื่องการถ้าค่อยได้ทำ
ใช่ไหมครับ ข้างในนะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
ข้างในก็
เดี๋ยวอาจารย์พราหมณ์จะพาไปดูด้านใน ถือว่าโชคดีนะครับได้มาแล้วครับนี่อ๋อเสียงกล้องเหมือนปราสาทเลยตัวนี้ ถ้าทำเสร็จจะสวยมากนี่โอ้ปู่องค์ดำนะนี่
นี่ก็ครั้งแรกของพระพระครูของพระครู
ครับ
โอ้
มีปู่
ปู่องค์ดำชื่อปู่อะไรครับนี่
นะ
ตรงนี้ ท่านพระมุนีให้ชื่อว่าองค์นาคพันธ์ปริวัตินาคราชครับ
องค์อะไรนะครับ
องค์นาคพันธ์ปริวัตินาคราช
องค์ องค์นาคพันธ์ปริวัตินาคราช
ครับเป็นผู้เฝ้านครหริหราลัย ก็เลยตั้งชื่อที่นี่ว่าหริหราลัยครับ
อืม
ฮาริฮาลาไล
ครับ
อันนี้หมู่บ้านเขาชื่อหมู่บ้านอะไรตรงนี้จุดนี้
อันนี้เป็นบ้านยางน้อยครับ
บ้านยางน้อย
ครับ ตำบลยางน้อย
อืม ตำบลยางน้อย
ครับบ้านดอนสุริเยศ
บ้านดอนสุริย
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เทวาลัย ชื่อ
ชื่อหริหราลัย
ฮาริฮาลาไล
เทวสถานพราหมณ์ครับ
อืม
ตรงข้างบนก็เป็นพระมหาจักรพรรดิทั้งสี่ทิศครับ
โอ้สี่ทิศด้วยตัวนี้
ครับ เป็นแต่ละปางไม่เหมือนกันรอบเลยครับอย่างสร้างบุญเนาะ
จ้ะ
ครับ
ถ้าจิตถึงก็จะสร้างเองช่วยกันเองใช่ไหมครับตรงนี้
อ่า ประมาณนั้น
สังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ติดไลน์นะครับ
ตถนังวรังคันทังสีวลีจะมาธิรังอหังวันทามิ ทุรโตอหังวันทามิทัตโยอหังวันทามิ มาถึงสถานที่ตรงนี้
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีที่ข้าพเจ้าเคยสัพพมาทพลัดพลั้งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ขอยกโทษด้วยนะครับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ
สาธุ